เรียกได้ว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงค่ะสำหรับปีศาจแดง manchester united เรื่องคดีทำร้ายร่างกายของแฟนสาวของเมสันกรีนวูดก็เพิ่งจบไปนะคะเรื่องของจาดอนซานโชก็เพิ่งโผล่ขึ้นมาล่าสุดค่ะมีเรื่องคดีความของแอนโทนีนักเตะของทีมเข้ามาอีกค่ะเรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้ไม่นานนะคะคือก่อนหน้านี้ค่ะมันเคยมีข่าวออกมานะคะว่าแฟนสาวของแอนโทนีได้เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจที่บราซิลค่ะแจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกายและหลังจากที่แฟนสาวของแอนโทนีได้มีการเข้าแจ้งความนะคะเรื่องราวมันก็ผ่านมาแล้วดูเหมือนว่าเรื่องนี้ทำท่าจะจบค่ะแต่กลายเป็นว่าไม่จบนะคะเพราะว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะศาลเซาเปาโลนะคะได้มีการสั่งสอบแอนโทนีแล้วนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวนะคะยังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดแต่เป็นผู้ถูกกล่าวหาอยู่นะคะเรื่องนี้ก็จะมีการสอบจนกว่าจะมีความจริงค่ะแต่เรื่องนี้มันระอุขึ้นเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าทนายของแฟนสาวของแอนโทนีเนี่ยได้มีการให้สัมภาษณ์นะคะได้มีการเปิดเผยว่าปีศาจแดง manchester united ที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเรื่องของคดีความของแอนโทนีนะคะว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์ใดๆค่ะล่าสุดค่ะทีมทนายของแฟนสาวของแอนโทนีอย่างกาเบรียล่านะคะได้ออกมาเปิดเผย feel แบบเหมือนแฉ manchester united ด้วยนะคะว่า manchester united เนี่ยพยายามปิดบังนะคะว่าไม่ให้แบบว่าแฟนสาวของแอนโทนีที่ถูกทำร้ายร่างกายข่าวว่าเกิดขึ้นที่โรงแรมที่เมืองแมนเชสเตอร์นะคะว่าไม่ให้แฟนสาวเนี่ยไปแจ้งความค่ะแล้วก็ให้ทีมแพทย์ที่ดูแลชุดใหญ่เนี่ยเป็นคนดูแลแฟนสาวเองนะคะตอนนั้นค่ะข่าวบอกนะคะว่าแอนโทนีเนี่ยทำร้ายแฟนสาวจนถึงขั้นว่าแทงลูกด้วยเพราะว่าทั้งคู่คบหากันได้ไม่นานนะคะแล้วก็มีการตั้งครรภ์แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็เหมือนว่ามีการทำร้ายร่างกายกันจนแฟนสาวของเขาเนี่ยแทงลูกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเรื่องนี้จะจริงอย่างไรก็คงต้องไปติดตามกันดูนะคะเท่านั้นยังไม่พอนะคะวันนี้ค่ะสดๆร้อนๆมาเลยสักประมาณช่วง2 ทุ่ม 1 ถึง 2 ทุ่มนะคะได้มีข่าวรายงานออกมาค่ะว่ามีหญิงสาวรายนึงที่มีชื่อเสียงเรียงนามว่าอังกฤษราน่านะคะเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาแฉค่ะว่าแอนโทนีเนี่ยได้มีการพยายามที่จะข่มขืนเธอหรือพยายามที่จะมีความสัมพันธ์กับเธอนะคะแต่เธอเนี่ยไม่ได้ยอมค่ะได้มีเขาทางด้านของแอนโทนีนะคะได้มีการผลักเธอไปติดกำแพงด้วยนะคะแล้วก็คนนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะเขาได้มีการปฏิเสธแล้วก็พยายามที่จะขัดขืนโดยเป็นการชกเข้าไปที่ใบหน้าของแอนโทนีค่ะแล้วก็มันก็ออกมาในรูปแบบนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีคนมาแฉแอนโทนีเรื่อยๆนะคะเกี่ยวกับพฤติกรรมเรื่องของการพยายามที่จะข่มขืนด้วยนะคะแล้วก็พยายามเรื่องของการทำร้ายร่างกายด้วยนะคะหลังจากนี้ก็ต้องมาตามต่อกันดูว่าเรื่องนี้จะออกมาเป็นแบบไหนเพราะว่า ต้องให้ความเป็นธรรมของแอนโทนีด้วยนะคะจริงๆแล้วในวงการฟุตบอลเนี่ยเราเห็นมาหลายรูปแบบนะคะทั้งเรื่องของการแบล็กเมลทั้งเรื่องของความเป็นจริงนะคะตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดเป็นเพียงแค่ผู้ถูกกล่าวหาอย่างไรเรื่องนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูเนาะก็ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าตัวด้วยแล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องมาตามต่อกันดูค่ะว่า manchester united เนี่ยจะยังไงจะให้แอนโทนีตัดชื่อออกไปก่อนเลยไหมหรือจะให้มีชื่อจนกว่าว่า คดีการสอบสวนเนี่ยมันจะมีความกระจ่างออกมาว่าใครผิดใครถูกแอนโทนีผิดหรือเปล่านะคะทั้งเรื่องนี้ก็ต้องตามต่อกันดูค่ะว่าหลังจากพักเบรกสัปดาห์ทีมชาติกลับมาเนี่ยแอนโทนีจะมีชื่อกับเกม manchester united หรือเปล่าค่ะ